ครับ
เออครับ
จะสลับกันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
อันนี้
ตัวที่จะได้แกรนด์แชมป์ตอนหลังๆนี่มันก็จะใกล้ใช้เวลาใกล้เคียงกันนะครับ
วัวแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับอันนี้แกรนด์แชมเปี้ยนนะครับ
นะเราจะสลับ การลูกลูกวัว
สวยมากเลยครับพี่น้อง
นะครับลูกลูกวัว นะครับสีขาวใช่ไหมลูกวัวสีแดง นะวัวรุ่น สีเทาตามด้วยวัวรุ่นสีแดงแล้วก็วัวรุ่นสีเทา
สวยมากเลยนะครับวัวตัวนี้ของเฮียซันนะครับ พ่อปิงแม่ลำไยนะครับ
ตามด้วยวัวหนุ่มสีแดงแล้วก็
สวยมากเลยครับผมสวยมากเลยครับ
วัวโตเต็มวัยเทา ตามด้วยวัวเต็มวัยแดง และสุดท้ายก็จะได้แกนเทาและก็แกนแดงนะครับอันนี้วันนี้เรา
ตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับวันนี้
ประกวดอย่างนี้นะครับ
สวยมากนะครับตัวนี้
ให้ท่านได้ดูเอาลูกวัวก็ลูกวัวกันนะครับ เริ่มแรกๆเข้ามานะครับเป็น ลูกวัวสีเทานะลูกวัวสีเทา
จำมั่มมากครับตัวนี้
ขอสูติบัตรด้วยนะครับขอสูติบัตรบางท่านด้วยผมด้วยนะครับ
บันท้ายครับ สวยมากเลยครับ แหม สวยมากเลยครับตัวนี้